สวัสดีครับกับวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ 2567 นะครับมื้อนี้พ้อกันที่ บ้านบัวเสียวตำบลดอนแหลดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่มาหาคูโบต้าพาจวดนะครับพาคุณลูกค้า มาจวดกันที่บ้านบัวเสียวนะครับตำบลดอนแหลดอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มื้อนี้นะครับกับ เก่าแลกใหม่นะครับได้เงินเหลือใส่นะครับได้ราคากะสูงสูงนะครับสำหรับ คุณลูกค้านะครับ อยู่บ้านบัวเสียวนะครับเพิ่นนำรถไถยันมานะครับ39แรงมานะครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับ HP นะครับเอาคันใหญ่ ใหม่กว่าเก่านะครับจากค่ายเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นค่ายคูโบต้านะครับ อุปกรณ์ก็ครบชุดนะครับเต็มวงผานใบมีดโลตาลีนะครับ ได้ครบชุดเต็มวงนะครับสำหรับยันมานะครับคันนี้นะครับ จบราคากันที่ 310,000 บาทนะครับเพิ่น นำไปดาวอยู่ 160,000 บาทนะครับเหลือเงินใส่อยู่ 140,000 บาทนะครับนี่สภาพรถนะครับสวยงามนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดนะครับสำหรับลูกค้า ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์สภาพดีไปใส่นะครับนี่ คันนี้นะครับ ก็เข้ามาติดต่อสอบถามที่คูโบต้าแม็กศรีสะเกษเฮานะครับสามแยกพืชสวนศรีสะเกษเฮานะครับเขาไปเยี่ยมชมไปเบิ่งได้นะครับ สำหรับรถไถยันมาคันนี้นะครับ 2,600 ชั่วโมงนะครับสำหรับรถไถคันนี้ก็สภาพพอใส่นะครับ เอาไปเบิ่งนะครับเพื่อสนใจอยากได้ หารถใส่เงินนะครับก็เข้าไป ศึกษาเข้าไปสอบถามได้นะครับ สำหรับรถใหม่นะครับ L5018 คันนี้นะครับเพิ่น ดาวอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ จ่ายงวดปีละ139,000 บาทนะครับ ปีสุดท้ายนะครับ จ่ายอยู่ 76,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ครบชุดใหม่นะครับช่วงนี้เฮายังมีแพ็กเกจนะครับตรวจเช็คระยะฟรี1 ปีนะครับบ่ว่าจะเป็น50 ชั่วโมงแรกนะครับครับ400 ชั่วโมงนะครับบ่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าจะเป็น ค่าสร้างค่าอะไรค่าเดินทางนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับดูแลหลังการขายนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ สำหรับคูโบต้าเฮานะครับคูโบต้าเราเจริญราศีสไลเฮานะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับ การมอบความไว้วางใจนะครับเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์คูโบต้าเราเจริญของเฮานะครับ มาที่ภาพไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ บ้านลูกค้านะครับ
มันมีสิ่งที่
เป็นกำลังทำสัญญาส่งมอบรถนะครับ
นอกเหนือนะครับ นอกเหนือการรับประกัน
ทำสัญญาถึงที่นะครับ ส่งฟรีถึงบ้านนะครับว่าอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ
ของขาดพวกนี้
ไปให้บริการทุก
สิ่งที่ว่าเสียง่ายนะครับพวกฟิวพวกนี้พวกสายไฟพวก
ที่นะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับมีของแจกของแถมนะครับ
แต่พวกไอ้สิ่งของใหญ่ๆที่ว่าแตกหักภายใน 1 ปีเนาะเอาภายใน1ปีแตกหักอย่างนี้มีรับประกันอะไรไหม
เบียร์น้ำอัดลมนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับ
นี่ครับผมเป็นนอกจากมุ่น
แนะนำการ
อ๋อครับ
นะครับนี่คือ
ใส่งานการรับประกันนะครับ
รายการที่ยกเว้นคือ19รายการตัวนี้
อ๋อ 19 รายการที่ยกเว้นอยู่ในนี้เนาะ
เซลล์เพิ่น
แมนแม้กระทั่งแผ่นขาดนะครับปกติบ่รับประกันคือกัน
กำลัง เฮ็ดสัญญานะครับ
อ๋อ
ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ
นะครับ บัดนี้
ผู้ใช้ก็ต้องฟังการ
แต่ว่าปีนี้นะครับมันจะมีโปรนะครับคือว่า
รับประกันเงื่อนไข
ฟรีนะครับภายใน1ปีหรือว่า600ชั่วโมงนะครับมันเปลี่ยนถ่ายฟรี
นี่นะครับนี่คือ แพ็กเกจที่เราดูแลลูกค้านะครับหลังการขายนะครับคือ
บ่ว่าทั้งค่าแรงบ่ว่าทั้งค่าอะไร นะครับรอบต่อไปเขาจัง
บ่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
เก็บจาก 1 ปีไปเขาจังได้เสีย
ว่าเป็นกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิ
นะครับแล้วก็มีส่วนลดอยู่ 20%
คือ1 ปีนี่คือกำหนดจักชั่วโมงครับ
กนะครับ
600
100 ชั่วโมงถ้าเกิดยังไม่ถึง600นี่ก็คือยังอยู่ใน
นะครับ
แม่น
รับประกันอยู่ใช่ไหม
ในกรณีลูกค้ามีความสงสัยนะครับก็
ของเขากับเบิกก็มาไว้ได้
เบิกมาไว้ได้
สามารถ สอบถามนะครับ เพื่อความ
ครับผม
เข้าใจนะครับ
แต่ว่าพ่อบ่โดนแล้วแต่ว่าอันนี้เขาเฮ็ดมาตลอดเนาะ
ใจผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับ คิดถึงคูโบต้าเราเจริญนะครับ จบทุกคันนะครับ ดันทุกเคสนะครับ คุยกับง่ายของแถมกระหลายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม การรับชมนะครับ สวัสดีครับ